ที่ มูลนิธิ ปิติ ภิรมย์ภักดีเนี่ยได้มาที่โรงเรียนโพนาดีนะครับ ห้องเรียนที่เราสามารถค้นคว้านอกเหนือจาก การที่เราได้เรียนรู้ ผ่านการระบบการศึกษาแล้วนะครับเราก็ต้องแสวงหา ข้อมูลแสวงหาความรู้ที่จะนำไปพัฒนาให้เรามีคุณภาพที่ดีขึ้นให้เรามีศักยภาพที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อเป็นต้นทุนที่เราจะประสบความสำเร็จ ในอนาคต นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดระยะเวลา10 ปีเนี่ย มันน่าจะทำให้อะไรทุกๆอย่าง มันดีขึ้นกับตัวชุมชน นะครับผมคงไม่ได้มองว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขสิ่งที่เป็นอยู่แต่ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับ ส่งต่อไปถึง การพัฒนาตัวเราเองจบออกไปนะครับมีพื้นฐานสามารถไปประกอบอาชีพนะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ส่งผลให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่น นะครับโรงเรียนถือว่าเป็นสิ่ง ที่สามารถหล่อหลอม นักเรียนนะครับเพื่อที่จะให้ เป็นตัวอย่างในรูปแบบที่ดีนะครับเราก็มีในเรื่องของ ห้อง ของการเรียนรู้นะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจพอเพียงที่จะสามารถนำไปเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเราได้รับทุนนี้แล้วนะครับก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ มี ความตั้งใจในการที่จะศึกษาแล้วก็มีโอกาสที่เมื่อวันหนึ่งเราได้เติบโตไปแล้วเราก็จะมอบโอกาสนี้ต่อไปให้กับรุ่นน้องๆของเรานะครับวันนี้